สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาสอนใช้ตู้หยอดเหรียญนะครับ ตู้หยอดเหรียญน้ำนะครับ ตามโรงงานนะครับ รปภ. ที่เฮ็ดงานนำโรงงานนะครับ หรือว่าตามโรงแรมตามที่สาธารณะต่างๆ ครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาสาธิตให้ฮู้ว่ามันใช้จั่งใดครับ ห่าลางคนบ่ฮู้อีหลีครับพี่น้อง ผมก็สิมาสอนครับ มื้อนี้สิมาสอนครับ วิธีใช้ครับผม ตู้หยอดเหรียญครับ ครับ ตามไปเบิ่งเลยครับ ครับผม นี่แหละครับ คือหน้าตาของมันครับผม ครับ เป็นตู้หยอดน้ำครับผม ตู้หยอดน้ำครับผม มีน้ำหลากหลายครับผม มีน้ำหลากหลายให้เลือกครับ มา ผมจะสอนวิธีการใช้ครับ นี่คือเงิน 10 บาทครับผม ผมก็จะสอนไปตาลายแหน่จักหน่อยครับผม นี่ผมก็จะสอนวิธีการใช้งานนะครับ หยอดเหรียญหรือธนบัตร กดปุ่มเรียกสินค้านะครับ หยิบสินค้า หยิบเงินทอนนะครับ นี่คือช่องเงินทอนครับผม ช่องรับเงินทอนนะครับผม นี่ครับ เผื่อไผบ่เห็นครับผม นี่คือช่องรับเงินทอนครับ นี่ครับ ใส่ได้ 1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท แล้วแบงก์ 20 ครับ เงินแบงก์ใส่ตรงนี้ครับผม เงินเหรียญใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือทอนเงินครับผม ถ้าเงินบ่ลง เฮาก็กดทอนเงินได้ครับ ตรงนี้ครับผม ช่องใส่ธนบัตรครับ นี่คือตรงนี้ครับผม นี่ก็คือช่องรับสินค้านะครับ เนี่ย ช่องรับสินค้านะครับ โปรดระมัดระวังนะครับ เวลาเราเปิดเอาสินค้านะครับ โปรดระมัดระวังนะครับ ตรงนี้มันจะคมหน่อย <coughs> พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็ คลิปนี้อาจจะมั่วๆ นะครับ อาจจะมีไทยปนลาวแหน่จักหน่อยครับผม ผมจะลอง 10 บาทนะครับ ของ 10 บาทก็จะมีพวกน้ำอัดลมครับผม 10 บาท ตัวนี้ก็ 13 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ 15 บาทครับผม 15 บาท 12 บาทครับ ตัวนี้ก็ 16 บาทครับ พวกน้ำเปล่านี่ 10 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ 10 บาท ตัวนี้ 20 บาทครับ นมครับ ตัวนี้ 12 บาทครับผม พวกกาแฟหรือเครื่องดื่มนี่ก็สิประมาณ 15 บาท 13 บาทครับ ผมก็สิหยอดให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือเงิน 10 บาทครับผม เงินแท้ๆ ครับ หยอดเข้าไปช่องนี้ครับ นี่ครับ หยอดเข้าไปครับ เบิ่งปฏิกิริยาครับผม มันจะขึ้นครับว่า 10 บาทครับผม นี่คือตู้ประเทศนอกนะครับ เห็นป้ายสีเขียวบ่ ที่มันขึ้นไฟสีเขียวคือเฮากดได้เบิดครับ นี่ผมก็สิเอาน้ำส้มครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ เฮาก็มากดเอาครับผม เฮาเปิดตรงนี้นะครับนี่ มันมีหม่องเปิดครับ อยู่เกาหลีก็มีครับผม ตู้แบบนี้เยอะแยะครับผม นี่ครับ ผมก็ได้มาแล้วครับผม สมมุติเราใส่แบงค์20เข้าไปนะครับ แบงค์20ปั๊บเราเอาตัวนี้ปุ๊บมันขึ้นเขียวมันก็สิทอนเงินมาซองนั้นครับผม ครับผมเข้าใจแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่คือตู้หยอด น้ำประเทศเกาหลีครับผม ขอบคุณครับ